มาดูรอก Certate ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับว่าแตกต่างยังไงกันบ้าง วันนี้มีโอกาสเอามาเล่าให้กับพี่ๆน้าๆได้รับชมกันในการเลือก รอก Certate เอาไว้ใช้งานนะครับ ทั้งเบอร์ สองพัน สองพันห้าร้อย ดี แล้วก็ สองพันห้าร้อย ปกตินะครับ เป็นยังไงมาชมไปในคลิปนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับรอก Certate ทั้ง สาม รุ่นที่ตีน้อยจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มแรกที่เบอร์ สองพัน เอช นะครับ ตัวนี้ ลักษณะนะครับตัว body ของรอกนะครับ จะใกล้เคียงกันกับพวกในตระกูล สองพัน เอส พี เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับในรุ่น สองพัน เอช นะครับ ดู spool จะตื้นหน่อย แต่ยังตื้นไม่มากนะครับ เมื่อเทียบกันนะครับ เพราะตัวนี้ตามสเปคเนี่ยนะครับ เห็น spool แบบนี้นะครับ สามารถใส่สาย พี อี หนึ่ง ได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในรหัส สองพัน เอช นะครับ ตัวนี้กำลังเบรกนะครับ จะอยู่ที่ ห้า กิโล แล้วก็เป็นรอบ ห้าจุดแปด นะครับ ช่วงแขนหมุนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ดูนะครับ จะคล้ายๆเบอร์พันเลยก็ว่าได้นะครับ body ของในรหัส สองพัน เอช นะครับ นี่มันจะใกล้เคียงกันมากนะครับ เบอร์พันหรือว่าเบอร์ สองพัน เนี่ยนะครับ ดูนะครับว่าดูเล็กน่าใช้ อย่างเช่นงานที่จะไปตกนะครับ ก็จะเป็นพวกงานเก็บกระพง งานกระสูบน้ำไหลนะครับ สบายๆเลยครับ ดูคลาสสิกดูสวยนะครับสำหรับเกมที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้หรือว่าจะเป็นพวกงานอาจิก็ได้นี่นะครับสำหรับในรหัส สองพัน เอช นะครับ นี่ นะครับ สวยมาก ตัวนี้เป็นเบอร์แรกนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น สองพัน ดี เอช นะครับคำว่า D เนี่ยคือ Deep Spool จะลึก เมื่อเทียบกันกับเบอร์อ่าตัวนี้เป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย D Deep นะครับนี่ดู spool นะครับเมื่อเทียบกันกับเบอร์ สองพันห้าร้อย ปกติที่ไม่มีรหัส D spool จะดูไม่ได้ลึกมากนะครับ ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย D ดูช่วงแขนจะดูใหญ่หน่อย แล้วก็ knob นะครับจะเป็นลักษณะตัว T แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะดูใหญ่นะครับดูแขนใหญ่แต่ body เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ จะพอๆกันเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ body จะพอๆกันดูฐานล่างนะครับ นี่นะครับ แต่แขนของเขาอ่าให้ดูแขนเทียบแขน ดูนี้จะดูกว้างกว่า อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้น่าอยู่ประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนี่นะครับ ตัวนี้ดูนะครับว่าแขนเขาจะดูเล็กกว่าหน่อยอ่ะกลับมาที่ตัว สองพันห้าร้อย ดี นะครับ ดูใหญ่หน่อยนะครับ สิ่งที่ได้ตามมานะครับ ก็คือตัวกำลังเบรกตัวนี้ สองพันห้าร้อย ดี เนี่ยกำลังเบรกที่ สิบ กิโลกันเลยทีเดียวนะครับกำลังเบรกแรงแรงดึง การรับแรงดึง นะครับ ทำไมถึงให้มาเยอะขนาดนั้นแค่แค่หมุนแค่นี้นะครับดูครับว่ากำลังเบรกเขาเยอะจริงๆนะครับทำไมถึงให้กำลังเบรกมาเยอะขนาดนั้นเพราะเขาออกแบบมาเป็นรอก spool ลึกเนี่ยรองรับการใส่สาย พี อี ที่มีหน้าตัดใหญ่หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นตามสเปคเนี่ยใส่สาย พี อี หนึ่งจุดห้า ได้ที่ สองร้อยสามสิบ เมตรสายญี่ปุ่นนะครับได้ สองร้อยสามสิบ เมตรถือว่าเยอะมากนะครับ พี อี หนึ่งจุดห้า งานที่ใช้เนี่ยนะครับเราจะไปใช้พวกงานกระพงวังก็ได้นะครับกุเลาวังกระพงวังงาน ใช้ฝั่งนะครับหรือว่าเป็นงานกระพงน้ำเช้าสบายๆเลยครับสำหรับรอกในรหัสเบอร์ สองพันห้าร้อย ดี เอช ตัวนี้นะครับรอบ ห้าจุดเจ็ด น้ำหนักตัวรอก สองร้อยห้า กรัมนะครับสำหรับตัว สองพันห้าร้อย ดี เอช ตัวนี้นี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เอามาแนะนำกันนะครับดูนะครับว่าจะดูใหญ่หน่อยนะครับนี่นะครับการหมุนการใช้งาน แต่ดูรวมๆแล้วเนี่ยตัวรอกก็ไม่ได้ใหญ่มากเป็นรอกนะครับที่ออกแบบดูคอมแพคน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับแม้จะเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ก็ตามนะครับสำหรับตัว Certate นะครับสวยมากกำลังเบรกอย่างที่บอกไป นะครับ ปรับเบรกเนี่ยสั่งได้ดั่งใจเหมือนกันนะครับ นิดเดียว ก็ออกแรงได้เยอะแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว สองพันห้าร้อย ตัวนี้ในรหัส เอ็กซ์ เอช นะครับ ไม่มีรหัส D ตามหลังตามท้ายนะครับตัวนี้นะครับดูนะครับอย่างที่บอกไปช่วงแขนหมุนจะดูเล็กๆกว่าตัว สองพันห้าร้อย ดี นะครับ นะครับแล้วก็ดู spool นะครับจะดูตื้นกว่า นะครับ ดู spool จะตื้นกว่า กำลังเบรกเริ่มที่กำลังเบรกของตัว สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอช เนี่ยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ห้ากิโล นะครับจะอยู่ที่ห้ากิโล เอ็กซ์ เอช เนี่ยตัวนี้จะเป็นรอบ หกจุดสอง นะครับจะเป็นรอบ หกจุดสอง ตัวนี้นะครับ ก็จะออกแบบมาให้ใช้งานที่ลองลงมานะครับลองลงมา ไม่ว่าจะเป็นงานปลาวางใช้ฝั่งก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะ รองรับการใส่สาย พี อี หนึ่ง เหมือนกันเนี่ยได้ที่สองร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับตามสเปคเนี่ยจะบอกไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ พี อี หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งเราก็ซื้อเป็น พี อี หนึ่ง สองร้อยเมตรนะครับซึ่งก็สามารถน่าจะใส่ได้สวยๆถึงสองร้อยเมตรนะครับสำหรับตัว พี อี หนึ่ง ใส่กับ Certate ในรหัส สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอช ซึ่ง พี อี หนึ่ง เนี่ยเราก็เล่นได้หลายงานอยู่แล้วนะครับงานเก็บกระพงก็ใช้ได้นะครับงานปลากรองานช่อนนะครับงานกระสูบนะครับก็จะมีความใหญ่ขึ้นมาจากตัว สองพัน ตัวนี้นี่นะครับดูนะครับว่า สองพันห้าร้อย นะครับจะใหญ่กว่าเบอร์ สองพัน เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชอบเล็กๆก็ไป สองพัน ชอบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็มา สองพันห้า ห้า แบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเอามาเปรียบเทียบกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เอามาแนะนำแบบนี้ก็อยากจะแนะนำในการจัดเซตนะครับ จับคู่กับคันที่มัน balance กันมันสวยมันเหมาะสมนะครับ น้ำหนักคันเบาๆก็จะได้ทำให้นะครับ ดูที่เป็นชุดตกปลาที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรอกนะครับ ทั้งเบอร์ สองพัน แล้วก็เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ วันนี้ก็ เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับ Certate นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นโมเดลใหม่ที่เข้ามาหลากหลายเบอร์นะครับ แต่วันนี้นะครับเอา สาม เบอร์ที่เป็นงานเล็กๆเนี่ยเอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆนาๆได้ รับชมกันนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ทักตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ